ครับสวัสดีครับ ทุ่งนาไร่โยธชัยพืชผลครับเบิ่งไก่กันไก่ก็หลายคือกันเด้อครับเด้อ สุดยอดผู้ใดอยากได้ไก่มาเอาไปต้ม โลละบ่กี่บาทครับ ไก่นา ไก่อยู่ทุ่งนานี่ล่ะ สุดยอดเลยครับบอกว่าสุดยอดอยู่ทุ่งนานี่อุดมสมบูรณ์ครับ ครับสวัสดีครับ ไร่อ้อยโยธชัยพืชผลทุ่งนาไร่โยธชัยพืชผล ไอ ไก่อยู่ทุ่งนาเลยครับเนี่ย ผู้ใดอยากได้ต้มไก่ต้มนั่นก็มาซื้อมาได้โลละบ่แพง ถ้าอีกาหรือว่าอีเหยี่ยวบ่มาเอาไปกินนี่หลายกว่านี้ครับ ไก่น้อย อันนี้มันเหลือจากนกเหยี่ยวมาเอาไปกินดินี่ซุ่มน้อยๆแน่ๆหมู่นี่คาบไปเลยเป็นโตไปเลย เก่งคักนกเหยี่ยวนี่ก็เลย นี่แหละครับทุ่งนาไร่โยธชัยพืชผลครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นำด้วยครับสวัสดีครับ